จักรยานไฟฟ้า JNT รุ่น 6000 วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวจักรยานไฟฟ้า JNT รุ่น 6000 ทั้ง 6 สีกันไปเลย
สินค้าก็จะแพ็ค
ใส่กล่องมาแบบนี้ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 โล พอสินค้ามาครบแล้วเราก็ทำการแกะกล่อง
ตรวจเช็คความครบถ้วนของอุปกรณ์
พอแกะกล่องออกมาก็จะเห็นชิ้นส่วนรถจักรยานไฟฟ้าถูกห่อด้วยพลาสติกกันกระแทก เราจึงเอาพลาสติกกันกระแทกออก นี่คือส่วนคอช่วงบนของรถ
ตะกร้า แกะออกมาอีกก็จะเห็นช่วงตัวรถเป็นสีชมพูตัดดำ มีเบาะสำหรับคนขับและคนนั่งติดมาด้วย
เปิดกล่องเก็บแบตเตอรี่ออก ก็จะเจอพนักพิงของคนซ้อน
และขาถีบจักรยาน ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดดัมเบรกหน้า ในกล่องนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลัง แกนและบูทล้อหน้า
เริ่มจากการใส่โช้คเข้าไปในตัวรถ โดยการใส่แหวนรองลูกปืนคอรถก่อน ทาจาระบีและทดสอบกลิ้งลูกปืน เมื่อใช้ได้แล้วก็ใส่เข้าไปที่คอรถ
ใส่ชุดลูกปืนด้านบนอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไขให้แน่นด้วยประแจ
หลังจากนั้นก็ใส่ชุดคอด้านบนเลย ค่อยๆเอาลงล็อก ต่อไปก็ใส่ล้อหน้า โดยใส่ดัมเบรกเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่แกนล้อและบูทเข้าไป ขันให้แน่น ขั้นตอนการใส่ตะกร้า ใส่เหล็กยึดตะกร้า ขันน็อตให้แน่น วางตะกร้าและขันน็อตได้เลย ใส่พนักพิงท้ายรถ
ทีนี้เราจะทำการตั้งความสูงของช่วงคอรถ
และความสมดุลระหว่างแฮนด์และล้อ
โดยเราจะต้องถอดหน้ากากออกมาก่อน หลังจากนั้นก็ถอดชุดเรือนไมล์ดิจิตอล จากนั้นก็ใช้ประแจบล็อกตั้งได้เลย
พอได้ระดับที่ balance ดีแล้วก็ขันให้แน่น
ประกอบเรือนไมล์และหน้ากากเข้าไปคืนเหมือนเดิม ใส่ขาถีบจักรยาน
อาจจะมีเผื่อไว้สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย
ใส่กระจกมองหลังเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดี
ปรับตั้งระดับเบาะให้เหมาะสมกับผู้ขับขี่ ขั้นต่อไปจะเป็นการใส่แบตเตอรี่ ขนาดของแบตเตอรี่จะเป็น 12 โวลต์ 12 แอมป์ 4 ลูก เมื่อรวมกันแล้วจะได้ 48 โวลต์ 12 แอมป์ หลังจากที่ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในรถแล้ว เราก็จ้ำสายไฟเข้าหากัน ปิดฝากล่องเก็บแบตเตอรี่ แล้วขันน็อตให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทดสอบระบบไฟ โดยการเปิดสวิตช์กุญแจ เช็คไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย สตาร์ทด้วยรีโมท เช็คระบบสัญญาณกันขโมย ยังขโมยอยู่จะเตือนแรงขึ้น เมื่อประกอบเสร็จพร้อมขับก็จะเป็นแบบนี้ ขอบพระคุณที่ติดตาม เรายินดีให้คำปรึกษา ท่านสามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้ครับ